ชาวลัคนาราศีกรกฎสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายนเวลา 10:21 น.ดาวศุกร์หมายเลข 6 โคจรยกย้ายจากราศีกันไปสถิตณราศีตุล และในวันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 10:46 น.ดาวพระเกตุหมายเลข 9 โคจรยกย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตณราศีเมษ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล ตรงกับเรือนพันธุค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนพันธุของท่าน บรรยากาศในบ้านและครอบครัวจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักนะคะ ท่านจะรู้สึกผูกพันกับบ้านกับครอบครัวมากขึ้น รู้สึกสงบสุข รู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่บ้าน ท่านจะชอบใช้เวลาอยู่บ้านมากขึ้น ต้องการความสะดวกสบาย ต้องการบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ซึ่งบ้านก็จะเป็นที่พักผ่อนที่ทำให้ท่านรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ท่านก็จะให้ความสำคัญกับบ้านกับที่อยู่อาศัยมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการตกแต่งบ้านให้สวยงาม ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อของตกแต่งใหม่ๆที่มีรสนิยม มีความทันสมัย หรือบางท่านก็อาจจะจัดสวนดอกไม้ จัดสวนหย่อม หรือว่ารีโนเวทบ้านสักนิดนึงให้มีบรรยากาศที่อบอุ่นน่าอยู่มากขึ้น เพราะว่าท่านต้องการให้บ้านเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความสงบสุขค่ะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับสมาชิกในครอบครัวก็จะมีความกลมเกลียวให้การสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ท่านจะได้รับความรักได้รับความเอาใจใส่กับคนในครอบครัว ความสัมพันธ์กับคุณแม่หรือบุคคลในครอบครัวคนใกล้ชิดเนี่ยก็จะดีขึ้นล่ะค่ะ ท่านจะได้สัมผัสถึงความรักความเข้าใจซึ่งกันและกันที่มากขึ้น มีเวลาคุณภาพร่วมกันกับครอบครัว มีกิจกรรมครอบครัวที่สร้างความสุข หรือได้รับการดูแลได้รับความอบอุ่นจากคนในครอบครัวค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะมีความสัมพันธ์พิเศษเกิดขึ้นภายในวงญาติหรือในครอบครัวใหญ่นะคะ เช่นท่านมี คู่ครองมีคนรักท่านก็ได้รับการต้อนรับจากอบอุ่นจากครอบครัวของคนรักนะคะ หรือว่าทั้งสองฝ่ายครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ นอกจากนี้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการซื้อที่ดินการซื้อบ้านหรือว่าการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือบางท่านก็จะได้รับทรัพย์สินจากครอบครัวค่ะ ก็เรียกว่าช่วงเวลานี้นะคะ ท่านก็จะเพลิดเพลินกับความอบอุ่นในครอบครัว ดูแลบ้าน ดูแลที่อยู่อาศัยให้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความสวยงาม เพื่อเป็นรากฐานที่มั่นคงของความสุขในชีวิตค่ะ วันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ตรงกับเรือนกัมมะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนกัมมะของท่าน ท่านจะมีความมุ่งมั่น มีปณิธานที่แรงกล้าในการประกอบอาชีพที่ท่านรักนะคะ โดยเฉพาะอาชีพด้านศิลปะ ด้านดนตรี หรืองานที่เกี่ยวกับความงาม ซึ่งถึงแม้ว่าท่านอาจจะต้องเจอกับความท้าทายจากครอบครัวหรือว่าสังคมที่ไม่เห็นด้วย แต่ท่านก็พร้อมที่จะสละทุกอย่างเพื่อให้ได้ทำงานที่ท่านรักนะคะ ซึ่งความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะเป็นแรงผลักดันสำคัญที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จค่ะ ข่าวดีก็คือท่านมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่มีสถานะสูง มีอิทธิพลในสังคมนะคะ หรือว่า เป็นผู้อุปถัมภ์เป็นคนที่มีชื่อเสียง มีฐานะร่ำรวยมาเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าให้คำแนะนำแก่ท่านนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ท่านมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานค่ะ และสำหรับท่านที่ประกอบอาชีพทางด้านศิลปะอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาของความก้าวหน้าและความสำเร็จค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงมากขึ้น ได้รับการยอมรับเพิ่มขึ้นนะคะ มีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่รู้จัก สามารถสร้างความมั่งคั่งจากงานศิลปะ หรือว่าได้รับรางวัล ได้รับการยกย่องในสาขาอาชีพของท่าน เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะคะ ท่านจะมีสถานะได้รับการยอมรับทางสังคม เป็นที่รู้จักได้รับความเคารพ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงในแง่ดี เป็นคนสาธารณะที่ได้รับการยกย่อง มีอิทธิพล มีเครือข่ายที่กว้างขวาง เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมค่ะ ซึ่งจากความสำเร็จนี้นะคะ ท่านก็จะได้รับผลตอบแทน ได้รับความสุขที่คุ้มค่า มีรายได้ที่ดี มีความมั่นคงจากอาชีพที่ท่านรัก ได้รับความสุข ได้รับความพึงพอใจในการทำงาน มีชีวิตที่สะดวกสบายและมีคุณภาพ ได้รับโอกาส ได้รับโชคลาภจากผลงาน และสามารถผสมผสานระหว่างความสุขส่วนตัวกับความสำเร็จในงานได้อย่างลงตัวค่ะ และสำหรับเรื่องความรักนะคะ ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้พบความรักนะคะ หรือได้เจอคนรักจากการทำงานนะคะ เช่นเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนในวงการเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นลูกค้านะคะ หรือว่า คนที่ทำงานในโปรเจกต์ต่างๆด้วยกันนะคะ ซึ่งคู่ครองคนรักของท่านเนี่ยก็จะเข้าใจนะคะ จะสนับสนุนงานศิลปะของท่านนะคะ ซึ่งก็การที่มีความรักหรือว่ามีความหลงไหลร่วมกันในงานนะคะ ก็จะทำให้ท่านมีทั้งความสุขในชีวิตส่วนตัว แล้วก็มีความก้าวหน้าในอาชีพไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านมุ่งมั่นทำตามความฝันของตนเองอย่างเต็มที่ค่ะ เปิดใจรับการสนับสนุนจากผู้ที่มีจิตใจดีนะคะ แล้วก็ขอให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าความสำเร็จที่แท้จริงนะคะ คือการได้ทำในสิ่งที่รักและสร้างคุณค่าให้กับสังคมค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 14 และวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ การงานก้าวหน้า มีเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง จิตใจผ่องใส ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ